ไม่เคยปฏิเสธ ทุกเหตุการณ์แม้ผ่านวันเวลามานานแสนนานนับพันปี ได้ถูกถ่ายทอดเป็นพงศาวดารประวัติศาสตร์ให้คนรุ่นหลังได้ศึกษา สารคดีชุดนี้นับเป็นบันทึกอีกหน้าหนึ่งของจีน เป็นบันทึกหน้าใหม่ที่บ่งบอกว่าทุกตารางนิ้วของแผ่นดินนี้ ได้ซุกซ่อนความน่าสนใจ ความมหัศจรรย์ต่างๆไว้ เพื่อรอวันเปิดเผยออกสู่สายตาชาวโลก มหัศจรรย์แผ่นดินจีน หินโซ่ซาน เรื่องราวของจีนที่เกี่ยวกับเรื่องก้อนหินมีอยู่ไม่ใช่น้อยทีเดียว เชื่อหรือไม่ว่าหินธรรมดาก้อนนี้มีค่ายิ่งกว่าทองคำแต่มันเป็นความจริง เพราะนี่คือหินโซ่ซานที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลก หินโซ่ซานมีแหล่งกำเนิดอยู่ที่ตำบลโซ่ซาน นครฟู่โจว มณฑลฮกเกี้ยนของจีน ที่นี่ชาวบ้านได้นำเอาหินโซ่ซานไปใช้ในการแกะสลักมาตั้งแต่ 1,500 ปีก่อน ผลงานทางประติมากรรมที่ดูเรียบๆง่ายๆหลายชิ้นนี้เชื่อกันว่า เป็นศิลปกรรมในสมัยราชวงศ์เหนือและใต้ของจีน ระหว่างปีพุทธศักราช 963 ในสมัยราชวงศ์หมิงคือเมื่อประมาณ 600 ปีก่อน ตราประทับซึ่งแกะสลักจากหินโซ่ซาน เริ่มเป็นที่นิยมของบรรดานักสะสมทั้งในและนอกประเทศจีนกันแล้ว เอกลักษณ์ของศิลปะการแกะสลักหินโซ่ซาน คือการแกะสลักบนหินเพียงลำพังก้อนเดียวเท่านั้น สีสันหลากหลายที่เห็นเป็นความสวยงามของเนื้อหินตามธรรมชาติ ก่อนที่ศิลปินจะเริ่มลงมือแกะสลักหินก้อนหนึ่ง เขาจะต้องพินิจพิจารณาดูรูปร่างลักษณะและสีสัน จากนั้นจึงแกะสลักไปตามจินตนาการ จนได้ผลงานที่เป็นศิลปกรรมที่วิจิตรงดงาม งานชิ้นนี้ให้ชื่อว่า นกร้องดอกผลงาม มีน้ำหนักกว่า100 กิโลกรัม ใช้ทั้งวิธีการแกะสลัก การจำหลักนูนต่ำ และการแกะฉลุลายประสานกัน ม้วนดอกไม้ที่งามบานสะพรั่ง ให้ผลทั้งดกทั้งใหญ่ดูชวนชิม ส่วนงานชิ้นนี้มีชื่อว่า ไก่หาคู่ ใช้วิธีการแกะฉลุลายบนหินโซ่ซานเป็นรูปไก่ตัวผู้4ตัวยืนอยู่นอกกรงกับไก่ตัวเมียอีกตัวซึ่งอยู่ในกรง ทั้งสองฝ่ายต่างอวดโฉมซึ่งกันและกันน่าชมยิ่งนัก ตราประทับนพรัตน์ลูกโซ่ชิ้นนี้ แกะสลักจากหินโซ่ซานด้วยความประณีต ใช้เวลานานหลายปีกว่าจะเสร็จ หินโซ่ซานมีอยู่มากมายกว่า100ชนิด ในจำนวนนี้หินเทียนหวงซึ่งแปลเป็นภาษาไทยว่าหินเหลืองท้องนามีค่าสูงที่สุด ถึงขนาดกล่าวเป็นสำนวนมาแต่โบราณว่าทองคำหาง่ายเทียนหวงหายาก หลักศิลาจารึกที่เขาไท่ซาน ชาวจีนมีความลุ่มหลงในมนต์เสน่ห์ของก้อนหินอยู่ไม่น้อย อย่างการนิยมสะสมหินโซ่ซาน และนี่เป็นความนิยมในก้อนหินอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ หลักศิลาจารึกซึ่งมีไว้เพื่อรำลึกถึงบุคคลผู้ล่วงลับไปแล้ว ภูเขาไท่ซานในมณฑลซานตงถือกันว่าเป็นหนึ่งในภูเขาสำคัญ5ลูกของจีนมาตั้งแต่โบราณกาลแล้ว ไท่ซานไม่เพียงแต่จะมีชื่อเสียงในด้านทัศนียภาพที่สวยงามเท่านั้นหากยังได้ชื่อว่าเป็นภูที่มีหลักศิลาจารึกมากที่สุดอีกด้วย หลักศิลาจารึกไท่ซานมีจำนวนถึง 1,242 หลัก สะสมมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 334 ถึงพุทธศักราช 2530 เป็นเวลาถึง 1,196 ปี คนสมัยโบราณเปรียบเทียบการขึ้นภูเขาไท่ซานว่าเหมือนการขึ้นสวรรค์ฮ่องเต้ที่มีคุณูปการใหญ่หลวงต่อบ้านเมืองและมีคุณธรรมสูงส่งเท่านั้นถึงจะขึ้นไปบนภูไท่ซานและประกาศพระองค์เป็นโอรสสวรรค์ได้ หลักศิลาจารึกบนไท่ซานที่ประดิษฐานโดยฮ่องเต้รัชกาลต่างๆมีจำนวนไม่น้อยถึง16ราชวงศ์ หลักศิลาจารึกสมัยจิ๋นหลักนี้ได้จารึกคุณงามความดีของจิ๋นซีฮ่องเต้เมื่อ 2,200 กว่าปีก่อนนับเป็นหลักศิลาจารึกเก่าแก่ที่สุดหลักหนึ่งของจีน วิธีเขียนตัวหนังสือเป็นแบบเสี่ยวจ้วนซึ่งเป็นตัวหนังสือที่กำหนดให้เป็นวิธีการเขียนมาตรฐาน ภายหลังจินซีฮ่องเต้รวบรวมประเทศจีนเป็นปึกแผ่นแล้วหลักนี้เดิมมีตัวหนังสือ222ตัวบัดนี้มีตัวหนังสือเหลืออยู่เพียง9ตัวครึ่งเท่านั้นถือว่าเป็นสิ่งล้ำค่าของบ้านเมืองอย่างหนึ่ง เมื่อ 2,000 ปีเศษก่อนหน้า ในรัชสมัยของฮ่องเต้บูเต้ ได้ประดิษฐานหลักศิลาจารึกขนาดยักษ์ไว้บนภูไท่ซาน แต่ทว่า บนหลักศิลาจารึกกลับไม่ได้จารึกข้อความอะไรไว้สักตัวเดียว คงต้องการสื่อความหมายว่า คุณูปการของฮ่องเต้องค์นี้สุดที่จะบรรยายด้วยตัวหนังสือ หลักศิลาจารึกที่ปรากฏบนภูไท่ซานเหล่านี้ ได้ช่วยรักษาศิลปะการเขียนลายมือของจีนไว้ได้เป็นจำนวนมาก หลักศิลาจารึกของซุนฮูหยินภรรยาของเจ้าเมืองเหวินเฉิง นับเป็นศิลาจารึกแรกสุดของสมัยซีจิ้นได้ชื่อว่า เป็นศิลปะการเขียนลายมือและประติมากรรมที่ดีเด่นเมื่อ 1,717 ปีก่อน วัชรสูตรของพระพุทธศาสนาที่อยู่ในหุบเขาจิงสือยี่บนภูไท่ซานเป็นผลงานเมื่อ 1,400 ปีที่แล้วในสมัยราชวงศ์ฉีเหนือ พระสูตรนี้สลักไว้บนลานหินที่มีเนื้อที่ 1,800 ตารางเมตร ตัวหนังสือแต่ละตัวมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 50 เซนติเมตร ปัจจุบันเหลืออยู่ 1,067 ตัวนักเขียนลายมือหลายสมัยต่างยกย่องกันว่าเป็นต้นแบบการเขียนตัวหนังสือตัวโต หลักจารึกไท่ซานที่เห็นอยู่นี้เป็นลายมือของเสวียนจงฮ่องเต้แห่งราชวงศ์ถังมีอายุกว่า 1,200 ปีพระองค์เป็นฮ่องเต้องค์แรกที่ได้นำเอาข้อความที่ใช้ในการบวงสรวงสวรรค์มาประกาศต่อมหาชน บนเขาไท่ซานยังเต็มไปด้วยหลักศิลาจารึกมากมายไม่ว่าจะเป็นหลักศิลาจารึกประตูสวรรค์ราชวงศ์หยวน หลักศิลาจารึกวังเทียนเซียนเก๋อไท่ซานสมัยราชวงศ์หมิงซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นหลักศิลาจารึกที่ล้ำค่ามาก เชียนหลงฮ่องเต้แห่งราชวงศ์ชิงผู้สันทัดการเขียนลายมือและเป็นผู้ที่ทรงนิยมจารึกสิ่งต่างๆในสถานที่ที่เสด็จประพาส พระองค์เสด็จมาที่เขาไท่ซานถึง6 ครั้ง และจารึกหลักศิลาไว้ที่นี่ถึง130 กว่าหลัก บุคคลผู้ลือชื่อในแต่ละยุคสมัยของจีนไม่ว่าจะเป็นขงจื้อซือหม่าเซียนหลีไปต่างก็ได้จารึกผลงานที่ดีเด่นของตนไว้บนภูไท่ซาน ด้วยเหตุนี้ บนภูไท่ซานจึงปกคลุมไปด้วยหลักศิลาจารึกนับพันที่เต็มไปด้วยเรื่องราวของประวัติศาสตร์อักษรศาสตร์ ภูเขาที่เต็มไปด้วยวัฒนธรรมเช่นนี้ย่อมยากจะลบเลือนไปจากความทรงจำของผู้มาเยือน จากเรื่องของหินมาสู่เรื่องของทราย และนี่คือสวนสาธารณะทะเลทราย ที่มีบรรยากาศอีกแบบหนึ่งที่แตกต่างไปจากอุทยานที่เคยให้ชมกัน สวนสาธารณะทะเลทรายแห่งแรกของจีน ตั้งอยู่ตรงชายขอบทะเลทรายแทงเกอร์ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของนครวูเวยมณฑลกานซู่ สวนสาธารณะทะเลทรายแห่งนี้ได้ผสมผสานทิวทัศน์แห่งทะเลทรายบรรยากาศท้องทุ่งและศาลาโรงเรือนไว้อย่างกลมกลืนเป็นที่ดึงดูดความสนใจของนักท่องเที่ยว เมื่อขึ้นชื่อว่า เป็นสวนสาธารณะทะเลทราย ก็แน่นอนว่า ทุกหนทุกแห่งย่อมเต็มไปด้วยเม็ดทรายณที่นี้สามารถเล่นกิจกรรมต่างๆที่ไม่ซ้ำแบบใครเลย อย่างกีฬาที่เห็นอยู่นี้ แม้จะไม่ใช่กีฬาสกีหิมะแต่ก็มีความตื่นเต้นและการเสี่ยงภัยไม่แพ้กัน เราขอตั้งชื่อว่าเป็นสกีทราย น่าเสียดายว่า คณะกรรมการโอลิมปิกนานาชาติยังไม่ได้จัดให้มีการแข่งขันกีฬาประเภทนี้ ถิ่นที่อยู่ใกล้น้ำจะขาดเรือไม่ได้ฉันใด สวนสาธารณะทะเลทรายก็ย่อมจะขาดอูฐไม่ได้ฉันนั้น ไม่อย่างนั้นแล้วคงไม่ใช่รสชาติของทะเลทรายอย่างแท้จริง ในสวนสาธารณะทะเลทรายแห่งนี้ได้มีการนำเอาพืชที่ทนต่อความแห้งแล้งได้ดีจากในและนอกประเทศจีนมาปลูกไว้ที่นี่มากมายหลายพัน ดังนั้นทะเลทรายแห่งนี้จึงได้เกิดเกาะสีเขียวที่ร่มรื่นขึ้นมา พร้อมด้วยกลิ่นหอมอันอบอวลของมวลบุพชาติและเสียงนกร้องเจื้อยแจ้ว ท่ามกลางแสงแดดที่ร้อนของแดนทราย การอาบทรายก็เป็นวิธีรักษาโรครูมาติซึมวิธีหนึ่ง ทุกแห่งในสวนสาธารณะทะเลทรายล้วนเป็นสถานอาบทรายที่ชวนสนุกไปอีกแบบหนึ่ง เมืองอูฐกลางทะเลทราย เมื่อพูดถึงทะเลทรายกันแล้วก็ย่อมจะต้องโยงไปถึงอูฐและตอนนี้เราจะไปยังเมืองอูฐกันบ้าง เมืองอูฐที่ใหญ่ที่สุดของจีนอยู่ที่เขตอัลซาทางตะวันตกของมองโกเลีย ในประเทศจีนมีจำนวนอูฐมากเป็นอันดับหนึ่งของโลก ในจำนวนนี้1 ใน 3อยู่ที่เขตอัลซาของมองโกเลียใน ทุกวันนี้ ที่นี่มีอูฐราว 160,000 ตัวโดยมีอูฐเผือกซึ่งเป็นอูฐที่หายากอยู่ 30,000 ตัว อูฐของเขตอัลซานี้ส่วนใหญ่มีสองหนอกรูปร่างใหญ่โตแข็งแรง โดยทั่วไปสูงประมาณ2 เมตรน้ำหนัก 500-600 กิโลกรัม จำแนกตามสีขนมีด้วยกัน4 สีคือสีน้ำตาลปนแดงสีเหลืองสีครีมและสีน้ำตาลปนดำ แม้ว่าอูฐจะมีรูปร่างที่ไม่สวยงามแต่ก็มีนิสัยใจคอที่ซื่อสัตย์และรักเจ้าของยิ่งนัก ในการเดินทางข้ามทะเลทรายไม่มีอะไรที่จะเหมาะเท่ากับอูฐไปได้ อูฐสามารถย่ำไปบนทรายอย่างมั่นคงและหนักแน่น ในเวลากลางวันนั้นอูฐสามารถเดินทางได้ถึง50 กิโลเมตร ส่วนเวลากลางคืนเดินทางได้40 กิโลเมตร อูฐเป็นสัตว์ที่สามารถอดอาหารอดน้ำได้อย่างน่าทึ่ง แม้ว่าจะเดินทางย่ำบนทะเลทรายติดต่อกันถึง7 วัน 7 คืนโดยไม่ต้องดื่มน้ำและกินอาหารมันก็ยังสู้ได้ ทั้งนี้เพราะว่าในหนอกของมันสะสมน้ำและไขมันเอาไว้มากมาย พอที่จะประทังชีวิตไปได้เป็นเวลานาน นอกจากนี้อูฐยังมีความสามารถในการสูดกลิ่นสูงกว่าสัตว์ประเภทอื่น อูฐสามารถสูดกลิ่นของน้ำที่อยู่ห่างไกลออกไปถึง5 กิโลเมตรได้ ดังนั้นมันจึงสามารถพาเจ้าของไปยังแหล่งน้ำที่อยู่ใกล้ที่สุดได้ ไม่เพียงเท่านั้นตัวของมันยังมีประโยชน์ต่อคนอีกด้วยนมอูฐสามารถดื่มได้เนื้ออูฐใช้รับประทานได้ หนังอูฐใช้ทำเครื่องหนัง ขนอูฐใช้ปั่นได้ กระดูกยังใช้ทำประโยชน์ได้อีกนับว่าเป็นสัตว์ที่มีค่าสูงต่อคนเลี้ยง ในวันนี้เขตอาซาที่ได้ชื่อว่าเป็นเมืองอูฐได้จัดตั้งโรงงานแปรรูปขนอูฐที่ใหญ่ที่สุดของจีน ในปีหนึ่งปีหนึ่งแปรรูปขนอูฐได้ถึง400 ตัน ปุยขนอูฐตราพระตำหนักของเมืองอาซามีความละเอียดและฟูดีสีสันสดใสไม่กระด้างเป็นสินค้าได้รับความนิยมจากลูกค้าทั้งในและนอกประเทศจีน อาซาดินแดนที่เต็มไปเรื่องราวของอูฐอูฐที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นนาวาแห่งทะเลทราย ป่าไม้กลางทะเลทราย ในขณะที่อูฐสามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมได้อย่างน่าทึ่งแต่ทว่ามนุษย์เราย่อมไม่พอใจกับการปรับตัวง่ายๆเพียงเท่านั้น มนุษย์ยังมุ่งมั่นที่จะพิชิตทะเลทรายให้จงได้ พวกเขาใช้ความมุ่งมั่นอดทนยิ่งกว่าอูฐในการที่สร้างร่มเงาสีเขียวที่ถาวรแทนทะเลทราย นั่นไม่ใช่ความฝันแต่เป็นความจริงที่เกิดขึ้นแล้ว ในแถบทางทิศใต้ของทะเลทรายเคอร์ซินที่ทอดผ่านมณฑลเหลียวหนิงมณฑลจีหลินและเขตมองโกเลียในยังมีที่รกร้างว่างเปล่าอีกแห่งหนึ่งเรียกกันว่าจางกูไถ เมื่อ38 ปีก่อนที่นี่ยังเป็นผืนทรายผืนหนึ่งที่มีทรายไหลเลื่อนอยู่ตลอด หนาถึง100 ถึง 200 เมตร มีพายุที่มีความเร็ววินาทีละ5 เมตรเกิดขึ้นถึง240 ครั้งต่อปีด้วยเหตุนี้จึงมีชื่อว่าทะเลทรายเวิ้งว้าง400 กิโลเมตร ในปีพุทธศักราช 2495 คณะเจ้าหน้าที่ของสถาบันวิจัยการยับยั้งการไหลเลื่อนของทะเลทรายมณฑลเหลียวหนิงมาถึงที่นี่ และเริ่มการปฏิบัติภารกิจปลูกพืชบนทะเลทรายทันที ท่านเหล่านี้ได้เข้าไปในป่าดิบต้าสิงอันลิงเพื่อหาพืชพันธุ์ที่ทำให้ทรายคงที่อยู่ได้ ชั่วระยะเวลา 38 ปี ที่ท่านเหล่านี้ได้ใช้หยาดเหงื่อแรงงานของตนเอง จนเพาะปลูกเป็นผลสำเร็จได้ป่าสนจงจือส่ง ซึ่งเป็นป่าสนผืนใหญ่ถึง 9,500 กว่าไร่ นับเป็นป่าสนที่ปลูกด้วยแรงคนที่ใหญ่ที่สุดในโลก จากการที่มีป่าสนถึง 9,500 ไร่ ทำให้ตำบลจางกู่ไถแห่งนี้เริ่มที่จะมีเงาไม้สีเขียวและมีธารน้ำใส มีเห็ดที่รับประทานได้และไม่ได้กว่า 70 ชนิด มีไก่ฟ้าและนกตัวใหญ่ นกเค้าแมว อีกทั้งยังมีแอปเปิลและผลองุ่นอีกด้วย นักวิชาการรุ่นหลังเป็นจำนวนมากไม่เชื่อว่าที่นี่แต่ดั้งเดิมนั้นเป็นทะเลทราย จึงได้พิสูจน์ด้วยการใช้เครื่องมือขุดลงไปใต้พื้นดินลึกถึง1 เมตร และในที่สุดก็ต้องยอมรับความจริงอย่างสนิทใจ ทะเลทรายที่นี่เขียวชอุ่มขึ้น แต่ทว่าสีผมของผู้บุกเบิกกลับงอกชราลง แม้กระนั้นท่านเหล่านี้ก็ยังคงวางแผนที่จะพิชิตทะเลทรายผืนใหม่ต่อไปอีก เงาไม้สีเขียวที่จางกู่ไถแห่งนี้เป็นความสำเร็จของมนุษยชาติ สักวันหนึ่งทะเลทรายทั่วประเทศจีนจะต้องปกคลุมด้วยเงาไม้สีเขียวนี้เช่นกันด้วยฝีมือของมนุษย์ที่ไม่ยอมแพ้ต่อธรรมชาติ สะพานข้ามแม่น้ำแยงซีเกียง แม่น้ำแยงซีเกียงหรือฉางเจียงเป็นแม่น้ำสายยาวที่สุดของจีน นับแต่โบราณกาลมาแม่น้ำแยงซีเกียงจัดเป็นชัยภูมิที่ข้ามฟากได้ยาก สะพานข้ามแม่น้ำแยงซีเกียงที่นานกิงนี้ เป็นสะพานข้ามแม่น้ำแยงซีเกียงแห่งที่3ถัดจากสะพานไปซาถอและสะพานอู่ฮั่น สะพานนี้สร้างเสร็จเมื่อปีพุทธศักราช 2511 เป็นสะพาน2ชั้นวิ่งได้ทั้งรถยนต์และรถไฟ ออกแบบการก่อสร้างโดยสถาปนิกและวิศวกรชาวจีน สะพานสายนี้ถือเป็นสะพานที่ยาวที่สุดของจีน ตั้งอยู่บนตอหม้อ9ตอหม้อส่วนที่สะพานคร่อมแม่น้ำยาว 1,577 เมตร บนสะพานหลวงเหนือทางเท้ามีโคมไฟทรงดอกจำปีอยู่150คู่สีขาวนวลดูโดดเด่น นอกจากนี้บนราวสะพานยังมีภาพจำหลักถึง200ภาพ สายน้ำที่ขวางกั้นเป็นชัยภูมิในอดีตนั้น บัดนี้สามารถข้ามได้อย่างสะดวกสบายแล้ว ขณะที่รถไฟแล่นผ่านสะพานเสียงดังโครมโครมอยู่นั่นย่อมยากที่คนหนุ่มสาวจะจินตนาการได้ว่า เมื่อ20กว่าปีก่อน ขณะที่รถไฟยังต้องข้ามฟากด้วยแพนั้นยากลำบากขนาดไหน บนคอสะพาน ยังมีหอคอยสูง70เมตรรวม4หอ บนยอดหอคอย เป็นจุดชมทิวทัศน์ของสองฟากแม่น้ำแยงซีเกียงที่ดีที่สุด เมืองแห่งสะพาน จากสะพานข้ามแม่น้ำแยงซีเกียงคราวนี้เราจะไปยังเมืองที่ได้ชื่อว่าเป็นเมืองแห่งสะพานนั่นคือนครซูโจวซึ่งอยู่ทางฟากใต้ของแม่น้ำแยงซีเกียง ซึ่งไม่เพียงแต่จะเป็นเมืองเก่าแก่ที่มีอายุยาวถึง 2,500 ปีเท่านั้น หากแต่ยังเป็นเมืองที่ล้อมรอบไปด้วยคลองขุดต้าวินเหอและคลองหลี่เฉิงรวมทั้งคลองเล็กคลองน้อยมากมายที่ไหลผ่านตัวเมืองทั้งแนวตรงและแนวขวาง อาจเรียกได้ว่าเป็นเวนิสตะวันออกอีกแห่งหนึ่งได้เหมือนกัน เมื่อมีคลองมากย่อมจะต้องมีสะพานมากตามไปด้วย ในตำนานอำเภออูเซียนบันทึกไว้ว่า ภายในตัวเมืองซูโจวมีสะพานทั้งหมด310สะพาน และเมื่อบวกที่มีอยู่ในบริเวณใกล้เคียงอีก640กว่าสะพานเข้าไปด้วยก็จะมีเกือบพันสะพาน ซูโจวจึงเป็นเมืองที่มีสะพานมากที่สุดในประเทศจีน หากจะกล่าวถึงประวัติการสร้างสะพานในเมืองซูโจวก็ต้องนับย้อนหลังไปถึงสมัยสามก๊กในพุทธศตวรรษที่ 8 แต่สะพานโบราณที่ยังมีเหลือให้ชมกันในทุกวันนี้ส่วนใหญ่เป็นสมัยราชวงศ์หมิงและราชวงศ์ชิงซึ่งสร้างขึ้นภายหลังพุทธศตวรรษที่ 19 สะพานในเมืองซูโจวไม่ได้มากแต่จำนวนเท่านั้นหากยังหลากหลายไปด้วยรูปทรงอีกด้วย สะพานโค้งที่เห็นอยู่นี้ตั้งอยู่ในสวนหว่างซือหยวน เดินเพียง 2-3 ก้าวก็ข้ามไปได้แล้ว นับว่าเป็นสะพานขนาดจิ๋วที่สุดของซูโจว ส่วนสะพานเป๋าใต้ที่ได้รับฉายาว่าสายรุ้งเหนือคลื่นแห่งนี้ เป็นสะพานหินโค้งที่มีช่องใต้สะพานหลายช่อง เป็นสะพานที่ยาวที่สุดในจำนวนสะพานเก่าแก่ที่มีอยู่ในประเทศจีนปัจจุบัน ก่อสร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช 1362 สะพานนี้มีความยาว 300 เมตร ออกแบบได้อย่างแยบยล มีโครงสร้างที่ประหลาด พื้นสะพานราบเรียบกว้างขวาง ใต้สะพานสะดวกแก่พวกชาวเรือที่จะเดินเรือ ตัวสะพานมีช่องอยู่ช่อง ซึ่งช่วยลดน้ำหนักของสะพานไปได้มาก ดังนั้นแม้สะพานนี้จะผ่านลมโกรกฝนชะมานานนับพันปีมาแล้ว ก็ยังคงใช้การได้ดีอยู่ ประตูเมืองซูโจวในสมัยโบราณ ส่วนใหญ่เป็นประตูที่สามารถเข้าออกได้ทั้งทางน้ำและทางบก ถ้าจะเรียกประตูเมืองเหล่านี้ว่าสะพานก็น่าจะเป็นสะพานที่มีลักษณะพิเศษคือเป็นสะพานประตูเมือง ประตูผานเหมินแห่งนี้เป็นสะพานประตูเมืองที่เหลืออยู่เพียงประตูเดียวในปัจจุบัน สะพานเฟิงเฉียวแห่งนี้อยู่ข้างๆวัดหานซานซื่อ ครั้งหนึ่งท่านจางจี้กวีสมัยราชวงศ์ถังเคยเดินทางผ่านมาที่นี่แว่วเสียงระฆังดังมาจากวัดหานซานซื่อ จอดเรือยามค่ำที่เฟิงเฉียว กวีบทนี้เปี่ยมไปด้วยอารมณ์ที่โศกเศร้ายิ่งนัก นับแต่นั้นสะพานเฟิงเฉียวจึงเป็นที่รู้จักโดยทั่วไป ตราบจนทุกวันนี้เมื่อถึง ก็จะมีนักท่องเที่ยวทั้งในและนอกประเทศต่างพากันมาเคาะระฆังในวัดนี้พร้อมกับอธิษฐานขอพรให้ประสบแต่โชคดีในปีใหม่ที่กำลังจะมาถึง ส่วนซอยผิงเจียงลู่ของเมืองซูโจวซอยนี้น่าจะเป็นซอยที่มีสะพานพาดข้ามมากที่สุด ซอยที่มีความยาวเพียง5 กิโลเมตรกลับมีสะพานคร่อมอยู่ถึง18สะพาน และนี่คือเมืองซูโจวที่อาจจะกล่าวได้ว่า สะพานเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งประจำเมืองนี้ สะพานเจ้าโจว